สวัสดีครับพบกับรายการ LGC นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟ The Real of Life นะครับ เซิร์ฟของผมเอง วันนี้เราจะมาแนะนำระบบอาชีพ นี้รถไม่มีไม่รู้อะไรแอดลบมั้ง แต่ว่าเดี๋ยวก็เอารถมาลงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำระบบอาชีพกันก่อน อาชีพวันนี้ที่จะทำกันได้ก็คือ อาชีพขนยานะครับ ซึ่งเราไม่แนะนำแต่อันนี้ คนมันยังไม่มีก็ต้องทำอาชีพนี้ไปก่อนเฮียไม่แหลกอย่างวะ เดี๋ยว ขนยาไปทางไหนวะ ก็เข้ามาเล่นได้นะครับ ถ้าไม่รู้อะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลย เดี๋ยวเราจะ ไปบอกโดยตรงเลยนะครับ เสียงเกมจะดังไปหรือเปล่าวะ โอ้ยเชี่ยแหลกแหลกแหลก ทำไมคอมกูกากจังวะ เดี๋ยวลบรถก่อนลบรถกัน นี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเป็น อ๋อลบไม่ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อนครับลำบาก เวลาจะเสกรถก็พิมพ์อย่างนี้นะครับเฮ้ย เสกได้เลยสัส นี้ก็คำสั่งแอดนะครับไม่ต้องไปลองใช้กัน ไม่ต้องลองนะครับ นี่ประมาณแถวนี้ไอ้เหี้ยน้ำมันพ่อหมดเลยตอนนี้วะไอ้สัส ลบ อุ้ยชิบหาย ชิบหายค้างค้างตัดก่อนตัดก่อนกลับมาแล้วครับตอนนี้เดียวค้างนะครับเสกรถก่อน รถอะไรดีวะ อะไรของกูเนี่ย อ๋อยังได้อยู่ สตาร์ทรถก็ รถมันก็เสือกไม่มีน้ำมันไอ้สัส เดี๋ยวมันจะมีรถสักคันไหมเนี่ย ที่มีน้ำมัน อ่ะ โอ้โห รุ่นใหญ่เลยรุ่นใหญ่เลย โอ้ แป๊บนะ แป๊บนะครับ ฟึบลบดิ ค้าง X3 ครับ โอ้ อ่ะเอารถชิวๆก่อน เดี๋ยวขับไปตรงตัว C นะครับ ที่เป็นรูปบุหรี่ ที่ค้างนี่ผมว่าเป็นเพราะเสกรถแน่เลย แล้วก็ render คลิปด้วย มันเลยแหลกๆ มันก็เลยจะ ค้าง อันนี้ผมจำไม่ได้ผมมีอาชีพยังก็คิวจ็อบก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ JOIN join พิมพ์ accept job เข้ามาแล้วทีนี้มันจะขึ้นอยู่แดงๆในแมปนะครับ แล้วก็รถของเราไป ซึ่งจุดแดงๆนี้จะอยู่ใกล้ๆโรงนานะครับ เวลารับครั้งต่อไปมันจะไม่มีจุดแดงๆก็ขอให้จำทางด้วยนะครับ โอ้ยตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหลกเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส คอมผมอาจจะ กากไปเยอะเลยนะไม่นิดนึงละ อุ้ยเชี่ยมันแหลกกันวะ เปิดอะไรไปเยอะวะเนี่ย โอ้ยน้ำมันเหลือ39โอ้ ว้าว อู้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  จริงๆนี่ก็ขับมาตามทาง รับแก๊ส รับแก๊สพอจะรู้กันไหมครับ ทางรับแก๊สอะ ผมไม่ถูกว่ะ ก็เอาเป็นว่า ตามจุดแดงมาครับ แล้วมันเดี๋ยวมันก็กลับได้เอง แหลกเคี้ยอะไรวะเนี่ย แหลกคอมกู ไอชิปไฮ โอ้ นี่ก็เป็นอาชีพ อันนี้ก็เป็นอาชีพที่ น่าจะหาเงินได้ตอนที่คนไม่มีนะครับ อู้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  มันตุกตุกแหลกๆมันช่วงวะ นี่แล้วเราก็จะมาถึง โรงงาน เราจะไม่พากลับมาครับ มันจะแหลก เดี๋ยวผมค่อยสอนดับรถ เข้ามานี้ก็พิมพ์ /enter ปุ๊บ เข้ามาแล้ว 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 มันจะค้างสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะเดินได้ นี่เราก็มาโอ้ยโอ้ย มาตรงนี้แล้วก็พิมพ์ ถ้าเราพูด นิ่งนิ่งนิ่งเหรอวะ พิมพ์ GET CR ใช่ไหมวะ ถ้ายังไม่รู้คำสั่งก็อันนี้ผมลืมจริงๆนะเนี่ย Job Help ฟึบ เราก็ดูอาชีพนี้เลย แล้วก็ทำไมมันแหลกวะ Get CRATE Get Craft อะไรอย่าง CRATE ฟึบ แล้วเราก็พิมพ์ว่าเราอยากได้ซีดหรือแคคเราก็พิมพ์ไปเลยครับอะไรก็ได้ เราก็จะเสีย 1,000 โอ้ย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  แล้วเราก็ขับรถกลับ วิ่งกันที่รอบละ250นะครับ เพราะว่าเราเสีย 1,000 ได้ 1,250 ก็ เท่ากับ 250 แล้วออกพิมพ์ EXIT ครับ รถหาย อ๋อเจอแล้วนี่มันเป็น พลังงาน ว่ามันค้างวะ มันเป็นพลังงาน กลับมาแล้วรถเปลี่ยนสี อุ้ยทำไมมันแหลกวะขออภัยนะครับแหลกแหลกอย่างยิ่งเลยนี่เปิดโปรแกรมอะไรไว้เยอะ เดี๋ยวโอ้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 ไม่ไหวแล้ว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  เดี๋ยวเราขอไปปิดก่อน โอเคครับกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้เกมมันเด้งครับขอโทษด้วย ตอนนี้เราก็จะขับรถกลับแล้วเพราะมันลื่นละ รถคันเก่าเรา ขับรถกลับเมืองก่อน กลับทางไหนวะ ทางนี้ก็ได้วะ ลื่นเว้ย นี่ก็วิธีการทำงานเบื้องต้นนะครับ พอรับซีเสร็จเราก็ ขับกลับเมือง ไปส่งนะครับ นี่ก็เป็นวิธีเบื้องต้นในการทำงาน ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ เพิ่งตื่น มันก็จะ random จุดส่งให้เรานะครับ บางทีมันก็จะ random มาตรงตัว D ตรงนี้บางทีก็จะเป็น random ตรงตัว C ของนู้น หรือไม่ใช่ นี่มาปุ๊บปุ๊บ เราได้ตังค์แล้วครับ250มาใช้ฟรีๆครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบก็ Subscribe ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสอนโดยตรงเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาเฮ้ยกังฟูจริงบอกว่า